ก็คิดสิ เขาบ่แม่นพ่อบ่แม่นแม่เฮา เจอคดอกคดีความมาเขาไปจ่ายให้ไปเสียให้ จ้างทนอกทนายให้ เสียค่าปงค่าปรับให้ อันนี้ก็จัง 60,000 70,000 ก็ยังบ่ได้จ่ายมันพอบาทอยู่บัดนี้ เอ้า สมมุติเราไปเราเปิดตลาดได้บ่จ่ายจักบาทเด้ครับบัดนี้
บ่แม่นแต่ว่าเรื่องคดีของ
ไม่ครับ
แม่แต่ก็ทุนชีวิตทุน
แม่นครับพี่น้อง นั่นนั่นนี่นี่ให้มันแม่นบ่ มันหาบ่ได้แล้ว เขาบอกเขาฟังบ่ฟังเขา ยังมาด่าในไลฟ์สดอีกบ่ ถืกแข้วอีนั่นแล้ว ถืกแข้วอีเขียวเหลืองแล้วบัดนี้ หัวแล้วบัดนี้ มันเป็นอะไรที่เป็นการหักหน้านะครับพี่น้อง FC นะ
ให้เกียรติเขาแน่
มันไม่ให้เกียรติไง เข้าใจไหม เหมือนการไม่ให้เกียรติไง เข้าใจไหม
แต่เป็นผู้อื่นเขายังรู้สึกว่า โอ้
ขนาดผมเป็นนำคน ขนาดผมเป็นคนอื่นนะ ผมได้ยินคำพูดนี้มันเจ็บใจนะพี่นะ มันเจ็บใจนะ พี่พัดสวัสดีครับ ตั้มผู้ใดต้มไก่ ปุ้นแล้วครับ เถียงนาปุ้นแล้ว ต้มไก่ <laughs>
เถียงนา
เออ เถียงนาปุ้นแล้ว ต้มไก่ครับ ไก่แตกคือสวาดอยู่เช้าให้ต้มไก่เนาะ <laughs> เออ สงสัยต้มไก่รอบดึกนะมา <laughs> สงสัยต้มไก่สู่แม่กิน ยังต้มน้ำค้างน้ำไปถ่า <laughs> เออ ให้อ่อนแม่ตัวมื้อนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ย ก็จะว่านะ มึงกึดพอส่ำใด จองตับบ่คือจองไต <laughs> จองแต่มันแซ่บเนาะเจ้าเนาะ <laughs> สงสัยไก่มันไหลต้มไก่กินนั่นน่ะ <laughs> สั้นน่ะ
น้ำเดือด
ง้อย เดือดแล้ว สิต้มไก่สู่แม่กินเนี่ยเนาะ แม่ไปบอกให้แม่ตัวบาดนี้ <laughs> เออ มันก็หาบ่ได้แล้ว ก็ไปบอกเขาไปเตือนเนาะ นะครับ ด้วยความหวังดี ด้วยความปรารถนาดี เงินเขาก็เสียได้บาดนี้
เขาสนับสนุน
เออ สนับสนุนทุกอย่าง เพิ่งมาใช่ไหม ว้ายครับ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนเข้าไป ใส่มาริโฮน่าจักหน่อยนะ เบิ่งเอาแล้ว
มาริโฮน่า
สดบ่ว่างหมดแล้ว คุยเรื่องหยัง เออ เรื่องนี่แหละ เขาต้มไก่แหละพี่เอ้ยนะ ต้มไก่นี่นะ ต้มไก่ใส่ซ่าแหละพี่เอ้ย กินแล้วมันหัวมันนี่ <laughs> เออ เรื่องต้มไก่กินต้มไก่ใส่ซ่านี่เนี่ย นะครับ เอา ถ้าเบิ่งครับตอนต่อไปนะครับ เราได้ฟังแล้ว ทั้งที่ป้าคนนี้ก็ <coughs> ได้เข้าไปบอกเนาะ จองตีนบ่ ฮะ กูเห็น
อันจองอันมันหยาบ
โอ้ยนะ มันแซ่บบ่พี่พัด จะพ่อพระเอกให้พ่อเฒ่าเนาะ มันแซ่บเนาะ ตีนไก่เนาะ ใส่อันขนมจีนเนาะ แซ่บซะเด้อ
ถ้าต้มเปื่อยค่ะอยู่
นะ
ตีนไก่บ้านก็บ่อยากไหว ให้ไก่ตีเองแตก
เออ จริงใกล้บ้านบ่ <laughs> เสียงระมาดพัดผ่านลมหนาว <laughs> ฮะ โอ้ เอานะครับ พี่น้อง FC
นี่ล่ะ กำลังสิเว้านี่ล่ะพี่ตา
กำลังจะพูดแหละ
อย่าให้เขาได้เว้า
อย่าให้เขาได้พูด เพราะอะไร ไปพูดให้หยอกว่าอะไรเป็นคนเนรคุณ
ก็อย่าเฮ็ด ให้เขาได้เว้า
นะครับ อย่าไปทำตัวให้เขาได้พูดนะครับเนาะ เวลาผู้ใหญ่เขาบอกเขาเตือน เขาเป็นคนเสียเงิน เขาเป็นคนสนับสนุนนะครับ
ถึงแม้บ่เสียหยังก็เขาหวังดีอะแหม
เอ้า ก็สิบ่หวังดีจังใดเนาะ สิบ่หวังดีสิเสียเงินสิไปจ้างทนายติ จริงหรือเปล่าครับพี่น้อง FC ผีบ้าจะสิไปจ่ายให้อยู่บ่ซะ ค่าทนาย 30,000 40,000 มาจักคดี ค่ารถค่าลา บัดนี้มาฟังนำ บัดนี้ เอา จริงหรือเปล่าครับพี่น้อง FC มันก็หาดีบ่ได้แล้วครับ พอนกปนบ พอกราบก็กราบแล้ว ข่อยแบบนี้ จะบอกมา โว้ย ก็คงบ่เถียงแล้วครับ <laughs> มันเป็นแบบนั้นได้ แล้วเฮาบ่เถียงนะครับ แต่แบบนั้น โอ้ย อยากกินหยังครับพี่น้อง FC <laughs> อยากกินหยังนะครับ มันเป็นแบบนั้นแหละ แล้วเขาจะมาพูดว่า โอ้ย พูดให้แต่อีหยอกอีหยอก บัดนี้แม่น้องไส้มันก็มาเล่นแล้วทีนี้ ใช่ตั้มบ่ แต่เอ็นไก่คนสวยจองแล้วนะ เพิ่นว่า <laughs> เออ
กินแต่เอ็นน่ะบ่
นะครับ มันเป็นแบบนั้นเนี่ย เอ้า มันขายซะนะครับเนาะ มันขายซะ มันรวยซะนะครับ นี่แหละ ออกมาพูดแบบนี้ ไปทำลายน้ำใจ ไปทำลายจิตใจเนาะ คนเราบางครั้ง ขนาดเราเป็นคนนอกเราได้ยิน อ้าว ทำไมถึงออกมาพูดแบบนี้วะ ออกมาพูดในคลิป มาทำคลิปนะ
หักหน้าเขา
มันหักหน้าครับพี่น้อง FC การที่ไม่ให้เกียรตินี่นะ คนที่เราเคารพนับถือนี่ อันนี้คือการที่ไม่เคารพนับถือเลยนี่ เหมือนออกมาประจาน เหมือนออกมาหักหน้าทางโลกโซเชียลทีนี้ แล้วเราจะมองยังไงครับพี่น้อง FC ใช่ไหม มันไม่ อะไรเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำนะ ไม่สมควรทำนะ นะครับ ไม่ต้องเป็นน้ำเต็มแก้วหรอกครับนะ บางครั้งก็เรายอมโง่บ้างนะครับ
บางทีก็ต้องทำตัวเป็นแก้วเปล่า
บ่แก้วเปล่าแล้วครับ ผมเป็นแก้วเปล่า ข้อยฮู้จัก ข้อยก็บ่ว่า ข้อยว่าบ่ฮู้จัก เป็นข้อยก็ว่าบ่เป็น เอ้า เราก็ได้ไปดูเขาทำแม่นบ่ ดูเขาพูด เอ้า มันจะทำเหมือนเราไหม ความคิดเขาจะเป็นยังไง แม่นบ่ล่ะ ผมไม่ได้เป็นอะไรที่นั่นนะ
คนเฮามันบ่มีไผมักคนที่ฉลาดกว่าหรอก
แม่น <coughs> อันนั้นก็เป็น อันนี้ก็เก่งโต บ่แล้วก็บ่เก่งหยัง บ่เป็นหยังทั้งนั้นเลยข้อย <laughs> บ่เป็นได้
ฉลาดหลายก็บ่มีไผมักดอกเด้อ
แล้วก็บ่ได้อยากอวดอยากอ้างไผอีกต่างหากซ้ำนะ <laughs> เออ จะไปอวดไปอ้างคนนั่นแหละครับ พี่น้องเอฟซี
มันมีขึ้นมีลง สิไปอ้าง แม่นหยัง มื้อนี้รวย มื้ออื่นจนก็มี
แม่นครับ พี่น้องเอฟซี มันเป็นจั่งซั้นแหละเนาะ เห็นไหมล่ะทีนี้ เขายิ่งเอามาทำเป็นคอนเทนต์ เอามาทำเป็นประเด็นทีนี้นะ คนที่โดนหักหน้าเนี่ย เขาจะคิดยังไง มันเสียใจนะพี่น้องเอฟซีนะ เราได้ฟังแล้ว โอ้ มัน ขนาดเราไม่ใช่เป็นเจ้าของเรายังคิดเลย <coughs> นะ มันเสียใจ มันเสียความรู้สึก ที่เคยช่วย ที่เคยนั่นเคยนี่ มันเสียเงินเสียทองมา มันหลายแล้วนะ เอ้า มันไปสิ ถ้าเขาบ่หวังดีนำ เขาบ่ไปเสียเงินเสียทองให้ดอกครับ พี่น้องเอฟซี แม่นบ่ นะ โฆษณามาบ่ อ๋อ นะครับ นะ เขาไม่เสียเงินเสียทองให้หรอกนะครับ มันเป็นแบบนั้น
เขาก็ฮักก็แพงนั่นแหละ ก็เฮ็ดให้มันสมกับเขาฮัก
หน่อย แพง สมกับเขาฮักเนาะ สิเฮ็ดตัวคืออีหยวกบ่บัดนี้ คือจั่งใด ไปเว้าใส่มัน เฮ็ดตัวคืออีหยวกติ ไปด่าเขาซะแล้ว เอาเปิดแล้วแหละ มื้ออื่นก็ได้ ถ้าแน่นอน <laughs> เปิดเลยนะ นะ <laughs> เออ เว้ย อีเศษฝรั่งเนี่ยเว้าเบิดปีแล้วครับ <laughs> นะ นะ ตั้งสองอันบ่ <laughs> เอาเบิ่งให้